สวีดัสสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาดู ณ ณตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบึงกระจับนะครับ บ้านบึงกระจับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราก็จะไปชมด้านในกันนะครับว่า ด้านในมีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องไปชมพระธาตุศรีบึงกระจับนะครับ และบริเวณด้านในของวัดบึงกระจับนะครับ ว่ามีอะไรสำคัญบ้างนะครับ ตามผมไปดูด้านในกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาเที่ยวชม พระธาตุเจดีย์ศรีบึงกระจับนะครับ ตั้งอยู่หมู่บ้านบึงกระจับตำบล หมู่บ้านบึงกระจับหมู่ที่ห้านะครับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สร้างเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เราก็จะไปดูความสวยงามของรอบๆเจดีย์พระธาตุศรีบึงกระจับนะครับ มีความสวยงามและโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ และที่นี่ก็จะมีการบวงสรวงของพระธาตุทุกปีนะครับ นี่เป็นพระธาตุที่สวยงามอีกที่หนึ่งของอำเภอวิเชียรของบ้านเรานะครับ เราก็เดินดูรอบๆของพระธาตุนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินขึ้นไปด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่นี่ก็เป็นวัดที่เงียบสงบร่มเย็นสบายนะครับ ตอนนี้สักประมาณเก้าโมงกว่านะครับ เก้าโมง สิบโมง มองไปรอบๆพระเจดีย์แห่งนี้ก็จะมีต้นไม้ขึ้นรอบเต็มวัดเลยนะครับ วัดที่นี่สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ เป็นวัดที่คู่บ้านคู่ตำบลบึงกระจับนะครับ อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นี่ชื่อวัดบ้านบึงกระจับนะครับชาวบ้านได้มีจิตศรัทธาสร้างพระธาตุแห่งนี้ขึ้นนะครับ ในวันที่ สิบเก้า มีนา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เมื่อประมาณ แปดเก้า ปี แปด เก้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ผมก็จะพาเดินลงไปแล้วนะครับร่มเย็นสบายดีนะครับ วัดที่นี่ นี่ก็คือวัดบึงกระจับนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินเดิน เดินดูรอบๆวัดบึงกระจับนะครับ ว่ามีอะไรมีสถานที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับ ข้างหน้าผมก็คือโบสถ์บ้านโบสถ์วัดบะ โบสถ์วัดบึงกระจับนะครับ เป็นศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดบึงกระจับนะครับ ผมก็จะเดินดูรอบๆวัดบึงกระจับนะครับ ซึ่งมีต้นไม้ขึ้น สวยงามนะครับ เขียวขจีสวยงามทั้งวัดนะครับ ด้านหน้าผมก็เป็น โบสถ์วัดบึงกระจับนะครับ นี่คือพระพระจักรีธรรมนะครับ ที่อยู่บริเวณรอบๆของ โบสถ์ บ้านบึงกระจับนะครับ โบสถ์วัดบ้านบึงกระจับนะครับ ด้านหลังโบสถ์ก็จะเป็นแม่เอเป็น สระน้ำนะครับอเนกประสงค์เพื่อใช้ ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ พระอุโบสถบึงกระจับมีเสาประธาน ยี่สิบแปดต้นนะครับความยาวต้นละ สิบ เจ็ดเมตร เก้าสิบเซนนะครับกว้างสี่ กว้างเจ็ดเมตร ยาวเจ็ดเมตรเก้าเซนนะครับ เราก็เดินดูดูรอบ โบสถ์รอบนอกนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็มีความสงบร่มเย็นนะครับ เงียบสงบร่มเย็นนะครับ เป็นที่ ศรัทธาของชาวบ้าน หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของหมู่บ้านของชาวบ้านหมู่บ้าน บึงกระจับนะครับ เราก็เดินไปดูด้านโน้นนะครับ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ นี่คือพระพุทธรูปที่คู่วัดแห่งนี้นะครับ พระพุทธรูปมณีศรี เพ็ญนะครับ พระพุทธรูป มณีศรีสวรรค์เพ็ญ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ คลิปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนจะลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ACHILL Channel นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ